ทั้งโลกและธรรม ต้องเข้าใจนะฮะไม่เข้าใจก็ ไม่มีฐาน จิตไม่มีฐาน ไม่เข้าใจก็ช่วยไม่ได้ สวดมาตั้งหลายปี ไม่ไปหน้ามาหลัง <laughs> เพราะสวดเราคิดไม่ออก ถ้าคิดออกละธุรกิจบุญก็จะเจริญ ธุรกิจบุญธุรกิจทางโลกก็จะเจริญไปพร้อมๆกัน เพราะโลกกับธรรมมันอยู่ด้วยกัน มีโลกมีธรรมนะมีธรรมมีโลก ทีนี้เรามีแต่โลก เกิดมากับบันทึกโลกล้วนๆ บันทึกทางไหนตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียง โลกล้วนๆเรียนหนังสือไปโน่นนี่นั่นก็โลกไม่หยุด ไม่หยุดมันก็ ไม่รู้แล้ว อดีตก็ไม่รู้ เพราะปัจจุบันมาจากอดีตถ้าเราหยุดมันเนี่ย มาสวดมนต์เนี่ย เราก็เริ่มละ เริ่มดึงอดีตมาแล้ว มันดึงได้ยังไงดึงด้วยการสวดมนต์เนี่ย ใช้ความรู้สึก เหมือนผัวเมียด่ากันน่ะด่าปั๊บดึงมาเลย สายใยแห่งกรรมเข้าใจไหม <laughs> สายใยแห่งกรรม มาทันที <laughs> นั่นนะพิสูจน์ได้ชัดๆถ้าสวดแล้วมันเพลินเนี่ย บุญที่เราทำในอดีตเนี่ย เราเคยปรารถนาอะไรเนี่ยมันก็ต้องมีความรู้สึก มีแน่นอนนะ เนี่ยสวดบทบทนี่แหละไตรสรณคมหรือจักรพรรดิเนี่ย แล้วเราจะรู้ละ เนี่ยปกติ รู้แล้วชาตินี้จะไปไหนดี ตายแล้วจะไปไหนไง ก็เตรียมตัวตายไง ตายแล้วไปไหนเกิดเลยไหมหรือไม่เกิด หรือปรารถนาเป็นพระเจ้าไหมเป็นปัจเจกไหม อย่าประมาทนะฮะ พระเจ้าก็คือมนุษย์อย่างเรานี่นะ ท่านก็เวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับเรานี่แหละ แต่ท่านไม่ติดไง ท่านเกิดเพราะท่านไม่ติดไม่ติดในสุขไม่ติดในทุกข์ เวลาสุขท่านก็ไม่ติดท่านก็ทำ ประโยชน์ต่อ เวลาทุกข์ท่านก็ เข้าใจในการบรรเทาทุกข์ไง อย่างเราเวลาทุกข์ก็โทษคนอื่นแล้วไม่ได้โทษตัวเองแล้ว <laughs> มันก็เลยไม่รู้ อยากรู้ก็ต้องอยู่กับบทสวดมนต์ ถ้าอยากรู้นะถ้าไม่อยากรู้ก็ไม่ต้องสวดละ อยากรู้วิญญาณมัน มาสวดกับเราจริงไหมเนี่ย พิสูจน์ได้นะฮะ หลวงตาสวดมนต์กับหลวงปู่มาอายุยี่สิบเก้าอายุยี่สิบเก้า ตอนนี้อายุสิบเจ็ดเอ้ยเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า เจ็ด แก่ช้านะ สวดมนต์แก่ช้า รับประกันเลยแก่ช้าแน่นอนนะ ท่านท่านหลวงพ่อท่านว่าเองก็แก่อยู่แล้วล่ะท่านว่า อย่าไปรีบแก่ครับแก่ทำไมล่ะท่านบอก แก่ช้าๆหน่อย โรคน้อยๆหน่อยแก่ช้าโรคน้อย อายุยืน เวลาตายก็ตายเร็วๆอ้าวอยู่ทำไมล่ะ ควบคุมธาตุไม่ได้ก็ออกจากมันเนี่ยไม่ให้มันบีบเราเนี่ยเนี่ยเนี่ยฝึกอย่างเงี้ย ที่มาฝึกทุกวันเนี่ยฝึกเตรียมตัวตายนะเนี่ย เตรียมตัวเวียนว่ายตายเกิด คิดซะว่าโลกเนี้ยไม่ใช่ของใคร ไม่ต้องคิดนะเป็นของใครอยู่แล้วล่ะ ตำแหน่ง ใน ในภูมิมิติทั้งหลายก็ไม่ใช่ตำแหน่งของใคร ตำแหน่งในโลกเนี้ยก็ไม่ใช่ตำแหน่งของใคร พระเจ้า ก็ไม่ใช่ ท่านไม่เกิดแล้วท่านก็มาดับไปด้วยนะท่านทิ้งไว้ในโลกนะ เพราะนั้นเราทิ้งอะไรไว้ในโลกเนี่ยเกิดมาเนี่ย เราต้องเจอกันนะ อนาคตต้องเจอ ชาติต่อไปต้องเจอ ใช่ไหมเจอแน่นอนเลย นั่นนะทำความเชื่อให้ได้ ทำศรัทธาให้เกิด เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเชื่อเรื่องนรกสวรรค์เชื่อเรื่องของกรรม โอ้ยรับประกัน ไม่มีทุกข์เพราะเชื่อแล้วเนี่ย มันจะดีใหญ่ยังไงกูก็ไม่สนใจแล้วเพราะมัน มนุษย์เท่ากัน เกิดแล้วตายเท่ากัน ตายแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้ เอาไปที่ความรู้สึก เพราะในโลกวิญญาณ ทุกข์กว่าโลกมนุษย์นะถ้าไม่ฝึก อารมณ์เดียวนะจ๊ะ อารมณ์ทุกข์คือทุกข์นะจ๊ะ อารมณ์สุขคือสุขนะจ๊ะ มันเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้นะ ไม่มีชาติให้เปลี่ยนนะบอกก่อนนะ ฝึกซะ นะยิ่งทุกวันเนี่ย ต้องห่างจากโรค โรคระบาดเนี่ยมันระบาดมาหลายปีแล้วล่ะ โรคมะเร็งความดันเบาหวานหัวใจแล้วโรค จรเนี่ยเนี่ยจรมาเรื่อยๆ ไหนจะโรคภัยธรรมชาติไหนมนุษย์จะฆ่ากัน ไหนจะอุบัติเหตุอุบัติภัยทั่วท้องถนนไปไหนก็ อันตราย แม้จะกินยังอันตรายเลยเนี่ยกินทุกวันเนี้ย กินน้ำกินข้าวหายใจอันตรายอย่างยิ่งนะฮะ โรครับประทานแล้วก็เป็นทุกข์แล้ว หมอบอกโอ้เป็นโรคโอ้ ใจแป้วไปครึ่งแล้ว ทุกข์ไปครึ่งหนึ่งแล้วหาทรัพย์มารักษาโรคแล้ว เพราะนั้น เวลาสวดมนต์ ที่หลวงพ่อท่านให้สวดเนี่ย เรานำคลื่นพุทธมนต์มานะ ความสว่างของจิตเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ ไหนจะพุทธมนต์ไหนจะบุญที่เราทำในอดีตมันมา มาหมดแล้ว แล้วใครมาสวดกับเรา ผีแน่นอนนะ ผีที่มันเป็นทุกข์ตามท้องถนน มันเป็นเพื่อนเราแน่นอน <laughs> แล้วเราไปไหนเราก็จะปลอดภัย เพราะมันเป็นคนดูแลเรา ไม่ใช่มนุษย์ดูแลเรานะ ไม่ใช่ เนี่ยสวดมนต์เนี่ย วิญญาณนะ วิญญาณ สามารถจะช่วยเราได้ตามกำลังที่เขามีด้วย บ้านเราถ้ามีวิญญาณที่มีทรัพย์ เขาให้เราได้นะ เออ เออ วิญญาณมันไปจากมนุษย์นะ บางวิญญาณมันฝังทรัพย์ไปนะ เวลาไปสวดมนต์ที่ไหน บอกมันด้วยนะ ฝังทรัพย์ไปรีบเอามา เดี๋ยวจะทำบุญให้ เอาบุญไปก็เราเอาทรัพย์มา เราเป็นโรควิญญาณใช้ไม่ได้หรอก <laughs> นี่คือประโยชน์ในการสวดมนต์ ถ้าท่านเห็นประโยชน์แล้วท่านไม่เลิกหรอก หลวงตาเห็นประโยชน์เลยไม่เลิก เลยมาอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเลิกแล้วป่านนี้คง ไม่มาคุยให้ฟังหรอก ที่นี่ก็ไม่เกิด ถ้าเมืองนะก็ไม่เกิด สาขาทั่วไปก็ไม่เกิด